สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับช่องบ่าวา ฝนตกหนักที่บ้านนาโมงพี่น้อง ฝนตกยามแลงพี่น้องเอ้ย ตกฮำข้าวนาแซงเขา ตกแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย ตกแฮงอีหลี น้ำไหลเลยพี่น้อง ตกบ่พอฮอดครึ่งชั่วโมง น้ำไหลทางพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้อง มืดมาแล้วตกโลดพี่น้องเอ้ย ฟ้าบ่ได้ฮ้องได้หยังดอกพี่น้อง มืดมาแล้วตกโลด ฝนตกดีแต่หัวปีพี่น้อง เอาข้าวปลูกลง ผัดข้าวผัดเบิดพี่น้องเอ้ย บ่มีข้าวปลูก ฝนดีขนาดพี่น้องเอ้ย คันยามนาตกแฮงแนวนี้ก็ฮ้องไคเนาะ น้ำสิท่วมบ่คันแนวนี้เนาะพี่น้อง บ่ให้พูดถึงเลยน้ำนี่พี่น้องเอ้ย ไหลล่วงๆ เลยพี่น้อง มันก็สิเดือน 4 เดือน 5 นึงพี่น้องเอ้ย เดือน 5 เดือน 4 ละ เดือน 4 สากล เดือน 5 ลาวพี่น้อง ฝนตกดี ฝนตกงามแนวนี้ก็ไปพี่น้อง น้องไอรินบ่ทันได้ตื่นอยู่พี่น้องเอ้ย 9 โมงแล้วยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ คันเพิ่นได้นอนแล้วแนวนี้ล่ะพี่น้อง นอนเดิก 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ก็ตื่นก็พู้นแหละ 9 โมง 10 โมง ฝนตกแฮงขนาดพี่น้อง ป๊าดโธ่ น้ำเต็มไฮ่เต็มคันนาเลยแหละคันแนวนี้ เหลียวไปบ่เห็นหยังพี่น้องเอ้ย เห็นแต่สายฝนพี่น้อง โอ้ ไคแต่บ่ลมเนาะพี่น้อง ไคแต่ตกจบตกงามอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ คันลมนี่เวรอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาหม่องอยู่ก็บ่ได้ ฝนสาดเบิด ไคแต่ตกบ่แฮง ไคแต่ตกบ่มีลม ไปหาลัดป่าเนาะพี่น้อง คันแนวนี้ คันน้ำมาน้ำแก่งแนวนี้ไปหาลัดป่าเลยพี่น้อง ปลาน้ำโขงสิขึ้นพี่น้องเอ้ย เหลียวไปก็บ่เห็นหยัง ขาวกระจายอยู่ มีแต่น้ำฝนพี่น้อง ฝนตกแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย น้ำสิท่วมแล้ว น้ำสิท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย พู้น ไหลมาเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง ไหลมาลวงๆ แล้วพี่น้อง น้ำสิท่วมเฮือนแล้วพี่น้อง ตกมาฮำหญ้า โหยหญ้าพี่น้องเอ้ย ตกเคิ่งชั่วโมงพี่น้อง ตกเคิ่งชั่วโมง น้ำเกือบเต็มอันน่ะ เต็มคันนา ฝนดียามแล้งพี่น้องเอ้ย ตกฮำข้าวนาแซงช่วงเก็บเกี่ยวพี่น้อง ปีนี้ไผสิคิดว่าฝนสิดียามแล้ง เกิดได้ใหญ่มาเฮาก็มาพ้อปีนี้แหละพี่น้องเอ้ย เกิดได้ใหญ่มาเฮาก็มาพ้ออยู่นาโมงพี่น้อง ฝนดียามแล้ง บรรยากาศพี่น้อง น่านอนขนาดพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินแนวนี้ ไคแต่บ่ลมพี่น้องเอ้ย คันแนวนี้เตรียมปุ๋ยไปหาหว่านใส่หญ้าเลยพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แฮงเข้าแฮงเข้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีทีท่าว่าสิหยุด มีแต่ว่าสิมาแฮงมาเรื่อยๆพี่น้อง แต่ว่ามาฮอดนี่ก็เวลาพอเหมาะพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งภาพบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้องเอ้ย คนเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอหลาย มานี่ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ไปหาเบิ่งน้ำซะก่อนพี่น้อง ว่ามัน ฝนสิฮั่วหม่องใดเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาฮับชม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจเนาะ ที่เข้ามาฮับมาเบิ่งมาชมช่องป้าวา ก็ขอขอบอกขอบใจ เวลาก็ได้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ว่าสิมีหยังให้เบิ่ง สบายดี